I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ข้ออ้างมาแล้วเอริกเทนฮากเผยสาเหตุแมนยูร่วงไปอันดับ สิบสอง พรีเมียร์ลีกพร้อมเผยสองข่าวดีก่อนปะทะเวสต์แฮมวันอาทิตย์นี้ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกุนซือชาวดัตช์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้โดยตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันถึง เจ็ด คนนะครับนั่นก็คือคอบบี้เมโนแฮร์รี่แม็กควายแอนโทนีเลนี่โยโรลุคชอไทเลลมาลาเซียและเมสันเมาส์ซึ่งนักเตะทั้ง เจ็ด คนนี้จะยังไม่พร้อมลงสนามในเกมกับเวสต์แฮมอย่างแน่นอนโดยเอริกเทนฮากได้บอกว่าทีมมีนักเตะเดี้ยงพร้อมกันหลายรายเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันแล้วและนี่เป็นสาเหตุที่สำคัญทำให้ผลงานของทีมย่ำแย่ในช่วงเปิดฤดูกาลโดยกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงปัญหาอาการบาดเจ็บและผลงานที่หลังอยู่อันดับ สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกว่าใช่เรื่องนั้นฉุดลังระดับของเราและทำให้เรายังอยู่อันดับที่ สิบสอง ในลีกด้วยเมื่อคุณไม่มีผู้เล่นที่พร้อมลงสนามคุณก็จะไม่สามารถจัดทีมที่ดีที่สุดได้และนั่นคือสิ่งที่ลังเราไว้ในช่วงเวลานี้เราต้องการผู้เล่นที่พร้อมลงสนามมากขึ้นให้บ่อยกว่านี้และจากนั้นเราต้องทำงานร่วมกันในประเด็นนี้นั่นคือผู้เล่นสตาฟโค้ชสตาฟคนอื่นๆทั้งหมดรวมไปถึงทีมแพทย์เราต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้เพื่อให้ได้ผู้เล่นที่พร้อมลงสนามมากขึ้นเพราะเรารู้ว่าเมื่อใดที่เรามีพวกเขาเราจะเป็นทีมที่คู่แข่งเล่นด้วยยากจริงๆและเราจะประสบความสำเร็จได้จริงๆและนั่นคือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาโดยเอริกเทนฮากยังเผยสองข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มอีกว่าเราต้องเตรียมตัวมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆและเราคาดหวังว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะกลับมาและหวังว่าจอห์นนี่อีแวนจะกลับมาด้วยเอริกเทนฮากกล่าวก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งข้ออ้างของเอริกเทนฮากอย่างแน่นอนนะครับว่านักเตะในทีมบาดเจ็บหลายคนจึงไม่สามารถจัดชุดนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามได้แต่อย่าลืมนะครับว่าทีมอื่นนักเตะเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันแล้วทำไมทีมอื่นเขายังมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนกว่าทีมปีศาจแดงของเราซึ่งถ้าหากเอริกเทนฮากจะยกข้อนี้มาเพื่อไม่ให้ถูกปลดส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ที่เทนฮากจะยกประเด็นนักเตะบาดเจ็บขึ้นมาตอบสื่อลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับมาจริงเดือดแน่แมนยูสนคว้ากองหน้าดังพรีเมียร์ลีกเสริมแก่งเร็วที่สุดหลังมีข่าวว่านักเตะยุติการถกสัญญาใหม่กับต้นสังกัดแล้ววันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้พวกเขาตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่ออังกฤษโดยแผนงานที่จะดึงตัวอเล็กซานเดอร์อีซักมาร่วมทีมในครั้งนี้ได้ถูกเสนอโดยแดนแอสเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของปีศาจแดงที่กำลังทำงานในการเสริมทัพในตลาดรอบถัดไปและในเวลานี้แดนแอสเวิร์ธมองว่าการที่ทีมปีศาจแดงยังทำประตูได้น้อยในฤดูกาลนี้เป็นเพราะว่าทีมยังขาดกองหน้าที่มีความเฉียบคมซึ่งในเวลานี้ชื่อของอเล็กซานเดอร์อีซักกลายเป็นตัวเลือกในลิสต์ลำดับต้นๆของแดนแอสเวิร์ธหลังจากมีรายงานได้ระบุว่าสถานการณ์เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของอเล็กซานเดอร์อีซักกับต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลได้ยุติลงแล้วนะครับในเวลานี้ภายหลังทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าความต้องการของทั้งสองยังไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งการเปิดเผยนี้อาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลของนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจของอเล็กซานเดอร์อีซักในฤดูกาลที่แล้วโดยนักเตะยิงไปได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกและได้มีการเจรจาเบื้องต้นจัดขึ้นก่อนหน้านี้ไปแล้วด้วยแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะยังพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ยังเผยต่อไปว่าทีมงานของอเล็กซานเดอร์อีซักยังคงมีการติดต่อกับแดนแอสเวิร์ธเนื่องจากแดนแอสเวิร์ธเป็นคนดึงตัวอีซักมาอยู่กับนิวคาสเซิลและจะผลักดันการย้ายทีมให้เกิดขึ้นนะครับหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยุติลงและมีรายงานว่าพวกเขากำลังผลักดันในการย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงให้เกิดขึ้นนะครับหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนิวคาสเซิลยุติลงโดยรายงานได้ระบุว่าตัวนักเตะเองก็เปิดกว้างในการย้ายมาเล่นให้กับทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามเรื่องค่าตัวน่าจะเป็นอุปสรรคนะครับเพราะนิวคาสเซิลประเมินค่าตัวของกองหน้าชาวสวีเดนรายนี้สูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์เลยทีเดียวดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับการคว้าตัวอีซักแต่อย่าลืมนะครับว่าทีมบริหารของเรายังมีแดนแอสเวิร์ดจอมเจรจาที่สามารถดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมได้แต่แอดมินคิดว่าน่าจะไม่ใช่ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมอย่างแน่นอนถ้าจะดึงตัวมาร่วมทีมจริงๆน่าจะต้องรอถึงช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์เลยทีเดียวซึ่งในฤดูกาลนี้ก็น่าจะหมดลุ้นแล้วนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูรอลุ้นอาการอันโตนี่ซอแวลเดี้ยงหนักล่าสุดนะครับทางด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บของอันโตนี่ปีกบราซิลที่เดี้ยงจากเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยทางด้านแอนโตนี่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่มาคัสแรชฟอร์ดในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ทว่าเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องถูกหามออกจากสนามและเปลี่ยนตัวในนาทีที่ แปดสิบเก้า โดยมีอามัดดิยัลโลลงไปเล่นแทนนะครับในเกมยูโรปาลีกที่บุกเสมอเฟเนบาเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยหลังจากที่จบเกมนะครับอันโตนี่ต้องสวมรองเท้าป้องกันการกระแทกพร้อมกับต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยเดินอีกด้วยระหว่างที่เจ้าตัวเดินทางกลับโรงแรมที่พักก่อนที่จะบินกลับแมนเชสเตอร์โดยทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมตัวเช็คอาการบาดเจ็บของแอนโทนีอย่างละเอียดอีกครั้งเมื่อกลับถึงแมนเชสเตอร์แต่ถ้าดูจากอาการหลังจากจบเกมแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงไม่น้อยนะครับสำหรับอาการของแอนโทนีและถ้าหากเจ็บหนักก็อาจจะไม่ได้ย้ายทีมนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้สำหรับฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เพิ่งลงสนามให้กับทีมไปเพียง ห้า นัดเท่านั้นและเป็นตัวจริงนัดเดียวเท่านั้นนะครับในบอลถ้วยลีกครับซึ่งเจ้าตัวทำประตูได้ด้วยสำหรับแอนโทนีแล้วถ้าไม่ติดว่าจะขายได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าอยู่กับทีมเจ็บไปก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากนักนะครับเนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามมากนักอยู่แล้วแต่ถ้าหากมีโอกาสขายได้ในช่วงตลาดรอบถัดไปแล้วมีอาการบาดเจ็บรบกวนก็ถือว่าน่าเสียดายพอสมควรนะครับที่ไม่สามารถปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้ารอจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์อีกครั้งค่าตัวของนักเตะอาจจะเหลือห้าล้านยูโรก็เป็นได้นะครับสำหรับแอนโทนีและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Took my breath away like a heart attack, and I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.